นิยายเสียงเรื่องยินดีที่จะหายไป ประพันธ์โดยมงกุฎดาวเหนือ พากย์เสียงโดย Black Snow ผลิตโดย Watchman Studio
หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือน และสุดท้ายกรุณาให้กำลังใจนักเขียน โดยอย่ากดข้ามโฆษณานะคะ
ยินดีที่จะหายไป บทนำ คุณเชื่อเรื่องโชคชะตาไหม ครั้งหนึ่ง เธอเคยเชื่อว่าโชคชะตาจะเหวี่ยงคนมาพบกัน แต่สำหรับเธอกับเขามันไม่ใช่ เรื่องของพวกเขาเกิดจากความเห็นแก่ตัวของเขาและความโลภของเธอที่ทำให้ทั้งคู่ได้พบกัน อืม ท่านประธาน ปปล่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า ร่างบอบบางหายใจหอบสะท้านอยู่ที่พื้นพรมด้านหลังโต๊ะทำงาน หลังจากที่เธอช่วยพี่เจน เลขาท่านประธานอยู่ทำงานจนเสร็จในตอนเย็นวันศุกร์ที่พนักงานทั้งหลายต่างรีบกลับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ จะมีใครเห็นอีกเล่า เธอไม่รู้เหรอพนักงานบริษัทฉันเลิกงานตั้งแต่บ่ายสามโมงครึ่งเพื่อกลับบ้านกันวันนี้ ภาสกร ชายหนุ่มหน้าตาหล่อล่ำ ทั้งซิกแพคที่เรียงตัวเป็นมัดกล้ามสวยได้รูปทำให้เฟื่องลดาตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาฝึกงานในบริษัทแห่งนี้ เขามองเธอด้วยสายตาโลมเลียจนเธอเองก็สังเกตได้ เพราะทั้งแววตาและใบหน้านั้นล้วนบ่งบอกว่าอยากครอบครองเธอ เฟื่องลดาเองก็ไม่เคยพบผู้ชายที่ต้องตาต้องใจเท่าเขามาก่อน จนเมื่อได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งในคืนที่เธออยู่ทำงานจนดึกและกำลังจะกลับบ้านเหมือนเช่นวันนี้ แต่การคบหากันของทั้งคู่นั้นไม่อาจจะเปิดเผยได้พวกเขาจึงตัดสินใจคบกันแบบ Friends with Benefits ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมีกฎกติกาและข้อตกลงระหว่างสองฝ่ายอย่างชัดเจน โดยเธอและเขาเลือกอยู่ในฐานะเพื่อนนอนเท่านั้น ไม่อาจจะทำตัวสนิทสนมเมื่ออยู่ภายนอกได้ รวมทั้งไม่หึงหวงเมื่ออีกฝ่ายมีคนรัก หรือไปกับผู้อื่น ความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนจะวินวินกันทั้งสองฝ่าย แต่มันไม่ใช่เลย หากคนใดคนหนึ่งเกิดหลงรักคู่นอนของตัวเองอย่างเช่นที่เฟื่องลดากำลังฝืนใจไม่ให้รักเขา เพราะหัวใจของเธอแข็งแกร่งไม่พอ ใช่ เธอหลงรักเขา หลงในความสุภาพ ความสะอาด ความหล่อ ความสมบูรณ์แบบ เขาเป็นผู้ชายในอุดมคติของสาวๆแทบทุกคน ไม่ใช่เพียงเธอคนเดียวที่อยากได้เขา สำหรับภัสกร ก่อนมาเจอเขา เธอเป็นสาวบริสุทธิ์ เขาคือคนแรกของเธอทำให้เขามีความสัมพันธ์นี้กับเธอได้นานและยิ่งเธออยู่ใกล้ เขาก็ยิ่งอยากได้มากขึ้นไปอีก เขาคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งตัวเองก็เบื่อ แต่จนป่านนี้ เขาก็ไม่รู้สึกว่าเธอน่าเบื่อเลยสักนิดเดียว เธอน่าหลงไหล และตอบสนองความต้องการของเขาได้ทุกอย่าง เขามีความสุขที่ได้มีเซ็กกับเธอ เขาสามารถถึงจุดสุดยอดอย่างไม่จำกัดจำนวนเวลาและสถานที่ไม่ว่าที่ใดเขาก็สามารถทำกับเธอได้ เลิกกระโปรงขึ้น เขาสั่งเสียงเครียดทำตัวเป็นเจ้านายแม้กระทั่งตอนอยู่บนตัวเธอ เสียงรูดซิปเพื่อปลดปล่อยตัวตนสร้างความอึดอัดเมื่อเจอหน้าเธอเพราะเธอชอบใส่ชุดนักศึกษารัดติ้วเนินนมทะลักมาล่อตาล่อใจจนเขาอยากล่อเธอวันละหลายครั้ง เฟื่องลดาต้องทำเรื่องน่าอายต่อหน้าเขาทุกครั้งเธอนั่งชันเข่าขึ้นเท้าแขนสองข้างไปด้านหลังทำให้เขาเห็นจุดที่อ่อนโยนที่สุดของร่างกายเธอ เขาเอามือล้วงเข้าไปในกระโปรงที่เปิดออกกระชากกางเกงในลูกไม้สีดำตัวจิ๋วทิ้งไปจนพ้นทาง บอกแล้วใช่ไหมถ้าใส่ชั้นในสีดำจะโดนอะไร เขาเห็นเธอใส่ชั้นในสีดำลูกไม้ก็จินตนาการถึงเบื้องล่างได้ทันทีว่าเป็นอย่างไร ยามที่เขาเอามือสัมผัสเบาๆความฉ่ำแฉะก็เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องให้เล้าโลมกันนาน เธอช่างร่านกับเขาดีจริงๆก็ไม่มีชุดใส่แล้วนี่คะ เขาจับกระชากไปไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัว แล้วเธอจะเอาเวลาที่ไหนไปซื้อเสาร์อาทิตย์ก็นัดเธอไปเจอที่คอนโดลับของพวกเขาเพื่อให้เขากลืนกินเธอทั้งวัน เมื่อสองฝ่ายพอใจก็แยกทางกัน เช่นนั้นก็ทำให้ฉันพอใจฉันถึงจะให้อภัย เขาหาเรื่องเอากับเธอได้ทุกเมื่อเซ็กของเธอช่วยบำบัดจิตใจให้เขาสงบและสบายตัวที่สุด เธอมองสภาพตัวเองก็แสนจะน่าเศร้าคิดว่าวันหนึ่งเขาจะคิดกับเธอมากกว่าคู่นอนแต่มันคงเป็นไปไม่ได้สินะ ตลอดหกเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ฝึกงานอยู่บริษัทของเขาไม่มีวันไหนที่เธอไม่มองเขาเลย แต่เขาเลือกจะเห็นเธออยู่ในสายตาเวลาที่เขาต้องการเธอเคยน้อยใจร้องไห้จนแทบไม่เหลือน้ำตา เหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนก่อนฝึกงานเสร็จแล้วเธอจะจากเขาไป หลังจากหญิงสาวทำความสะอาดตัวเองเสร็จและแต่งตัวในห้องน้ำของเขา เธอก็เดินออกจากห้องอย่างเงียบเชียบก่อนออกไปเธอมองเขาอีกครั้งพลางถอนหายใจและตัดใจเดินลงไปด้านล่าง เธอเลือกที่จะเดินไปเรื่อยๆตามฟุตบาทเพราะไม่อยากเร่งรีบต้องการใช้ความคิดและกำลังตัดสินใจบางเรื่องแต่ชายหนุ่มเมื่อเคลียร์งานเสร็จกลับไม่พบหญิงสาวที่เพิ่งร่วมรักกัน เขาโทรหาแล้วแต่ไม่ติดแล้วก็ไม่ใส่ใจ จะรีบไปไหนของเธอยายเฟื่อง